โอ้ยน้ำเดือด เป็นไง อียะ
โอ้โห
เอาแล้วดู
โอ้โหน้ำผ่านเลยพี่ต้น
พี่น้องดูหางน้ำ นู่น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 ผมเห็นขาวๆแล้วบุ้ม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 เฮ้
ลุ้นใส่กันครับ
ย โอ้ย
ลุ้นใส่กันครับ โอ้
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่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 กว่าเขาเลยสิง
โอ้ย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
สิง
ต้นระวัง
ใหญ่กว่าเขาเลยตัวนี้เฮ้ยโอ้
โอ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้โอ้
เฮ้ย
นี่บักใหญ่เลยพี่ต้นก่อน
โอ้
พี่ต้นเดี๋ยวยกขึ้นเรียกกันเร็ว
เอายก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 
ใหญ่ครับ
เฮ้ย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 
โอ้ โอ้เดี๋ยวพี่ต้น โอ้โอ้ พี่ต้นมัน
เดี๋ยวไอเรือก็บังคับไม่ได้ เดี๋ยวเอาหางไป เป็นไงบัดนี้
โอ้เปียกเบิดแล้วก่อน
สามตัวแล้วครับพี่น้อง
โอ้
โอ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ก้ว่าเขาเลยครับ
ใหญ่กว่าเขาเลยตัวนี้
หก
น่าจะ6 โลได้แล้ววะนี่ วันนะพี่น้องเอ้ย แม่ สุดจัดสุดจัด
โอ้โหสามแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วเอาเดี๋ยวปลดกันครับผม สวัสดีครับนางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับวันนี้ก็พาทีมงานมาอยู่ที่ลำมาศครับพี่น้อง จะลองมาหาปลากายกันดูครับ แต่ว่าเราจะใช้วิธีไหนก็เดี๋ยวตามไปรับชมครับพี่น้อง ตอนนี้เขาถึงหมายแล้วล่ะครับ ที่สำคัญเรามีเซียนปลากายมาจากอำเภอชำนินะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ว่าฝีมือตาแกจะเป็นยังไงครับผมไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับจะมีตัวมีเตี้ยมไหม ทีมงานชุดเดิมครับ พานสิงห์ชำนิครับผม
สวัสดีครับ
มาในรูปแบบใหม่ครับเสื้อแดงจ้อยเลยนี่ใส่เสื้อกับทางด้วยพี่น้อง
สงกรานต์สงกรานต์ โอ้มื้อนี้สงกรานต์ปูนปากกาใหญ่ตัวนึงอ่ะตะมงมีอยู่
<laughs> เอาแล้ว
อ๋อครับมีขึ้นแล้ว
เคยเมืองลาวครับผม
สวัสดีครับ เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเนาะเอาเพิ่งตื่นแต่
ครับนี่ อู้ มันมง
โอ้ แล้วก็นี่ครับ
ตะมง
ตะมุงครับผม
สวัสดีครับวัน
สวัสดีครับ
เตียนละมาดเรา
ผ่านเขียนละมาดของแท้
ของแท้นี่
ไป ต้องเอาข้างพุ่นอ่ะ
ครับ
ป่ามีอยู่ข้างพุ่น เขาต้องกัดนี่บ่ต้องมุนมึงตัวนี้
เฮ็ดสองล็อกตะมง
มัน สิกัดได้บ่
เฮ็ดเป็นสองล็อกถ้ามันอยู่ล็อกใดก็ตากล็อกนั่น
มาไหม มองเขาสิลงได้บ่ล่ะ
เจ้าลงเมืองน้ำกันใส่จีเปียวเดียว ตากเต็มอยู่นะ
กำลังปรึกษากันอยู่ครับ บรรยากาศ
โอ้ยคือดูหลายครับคือดูหลายครับ
อันนี้ถ้าพี่น้อง FC เก่าๆเรานะครับ คงจะจำได้ร่องนี่ เป็นร่องที่เรามาหว่านแหแล้วลานสายเจ้าเอาขวานตัด แหของหนูรับแนวอยู่ด้านนู้นนะครับแต่วันนั้นเรามาหว่านกลางคืนครับ น้ำตรงนี้ ลดหลายก็นี่เยอะนะครับ แต่ว่านี่น้ำค่อนข้างจะลึกพอสมควรครับ น่าจะเป็นลึกสุดแล้วครับในห้วยลำมาดในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมเคยมุดอยู่ อ่ะเดี๋ยวขนอุปกรณ์ครับ ตะมงกับพานสิงห์ก็จะเตรียมแล้วครับตอนนี้ คือเราจะปิดทางออกของปลากายครับ เพราะว่ามันจะมีทางออกอยู่สองทางก็คือทางนี้ แล้วก็ทางด้านนู้นนะครับ เราจะล็อกไม่ให้มันออกไปไหนเลยครับ แล้วเราก็จะเอามอง ตากข้างบน เพราะว่าปลากายมันไม่เหมือนปลาชนิดอื่นครับเวลามันขึ้นหายใจปุ๊บ มันก็จะมวนลงกับคืน ถ้าเราใส่มอง
นี่
แบบปกติ
ไปรักนั่น
มันจะไม่พันนะครับ
ไปพูดให้เนาะ
ภาพไปรักนั่น
เราต้องตากให้มันขนานกับผืนน้ำไปเลยครับ
ใจก็คิดว่าบ่มี
เริ่มแล้วครับ
นี่ไป
แต่รับเขาเนาะ
ฮะแล้วขาวกำอยู่ไหนพี่ต้นกำอยู่ตรงไหน
กำอยู่นู่น กำอยู่ช่อง
นี่เอารักนี่สมองนี่รักใต้ต้นไม้นี่ที่เขาปักไว้น่ะ
เดี๋ยวดูเขาทำกันก่อนครับเพราะว่าอย่างผมก็ ไม่ใช่ทางของผมจริงๆครับแต่ถามว่ารู้วิธีไหมรู้อยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ทางครับพี่น้อง ทางของผมก็คือใส่เบ็ด
บักสิงน้ำเก่งก็ผม
<laughs>
บ่ค่อยเก่งปานใดเด้
คุณอ่ะสมอง้
โอ ดูพี่น้องดูมันพุดดูนะ
คนลงน้ำกัน
พอคนลงน้ำมันก็
พุ่นไปลงพุ่นเลยตัวดำ
บึบ บึบบับบึบบับเลยครับ
ตัวดำมันปวดง่ายหรอกมันได้ไงคือกันกับตัวนี้
เขาทิมได้เลยเนี่ย มุดว่าได้กับทิมไว้นี่แล้ว
ได
มอง้พอเอาตัว
เอาจนได้ละ
เขาไม่เป็นไรทิ้งไว้นี่ก็มีขายตามตลาดเต็มไป
แสดงทุกปีเขามาตากได้สิ่งนี่
ฮะ
มันมีหลัง
บอกเขารักมองเขาหรอวะ
โอ้ย มันมีขวัญมาตี บ่อยู่เลยนี่
อ่ะเดี๋ยวลายมองกันครับพี่น้อง
ต้นเอาก่อน
วาย
บอกเดี๋ยวหาก็แถวนี้ก็ได้แล้ว
มันต้องตัดลักกัน ตัก มันตักยากเด้อสิงเนี่ย ต้องมีหลักสั่นๆน่ะ ต่อเขา
พี่น้องครับสุดลำไม้ไผ่เลยครับเขาบอกน้ำตื้นๆครับ ดูไม้ไผ่ ปานนั้นยังเสียบไม่ถึงพื้นครับเนาะ
ถึงแล้ว ถึงเอาตีนต่อลงไปอีก
เอาตีนต่อลงไปอีก โอ้ยหัวหน้า
ตีนยันลงไปสุดตีนพอดี
โอ้หัวหน้าโอ้
โอ้หัวหน้าตาเลย โอ้ ไปหวานน้ำพวก
โอ
มั้นมา
ปลาโดใหญ่บ้อนครับพี่น้อง
โอ้แต่มุงมุดได้เดียว
ลงมุด
หัวหน้าทีมงานลงเองเลยล่ะครับ
แตกเองเนาะ
แล้วจะเป็นยังไงหวานแหเองงุดเองนี่
มองมึงเบิดแล้วมาแม่นดิ
แม่น
เขาว่าน้ำตื้นๆ แหมสุดลำไม้ไผ่เนาะ
โอ้ โห
มันว่อนดิ
ใช่
ว่อน
ลงเมืองตีนทิ้งไว้รถด้วย
กลัวไม่วะแล้วมันเนี่ยไม่อยู่กับตะมุ่งเนี่ยนะ
มันว่อนบึ้มๆนี่
เออ
เดี๋ยวมึงก่อนเดี๋ยวยัง
มุดบางดีๆแล้ววันกอบจังไหนไปไหน
บอกไหม มันครอบไป
มันกำลังดูต่อครับว่า
นี่ลึก
เราจะเอาได้ไหมครับ
มันว่อนอยู่นี่เนาะ
ทางต่อ
โอ้นี่ครับขึ้นต่อนาตะโมงเลยครับเนี่ยครับเห็นไหมพี่น้อง
ผมเป็นต้นไม้วะ
นะครับ
นี่ต่อ
ต้นไม้กันนะมันลึกกับ
มันกวมไม่ได้
บ่ได้ดอก
เพราะว่าต้นไม้มันพาดมานี่
พี่ต้นไม้มาพี่บ่ได้ดอก
ต้นไม้ยาวไปนู่นเลย
โอ้ขึ้นเต็มเลยครับป่าครับ
โอ้พาดเลยวะเมื่อกี้นี่ ถ้าไม่งั้นตายไม่เหลือ ทำไงวะ
เจ็บแผลขึ้นเองพ่อน่ะ โอ้ขึ้นคางตะโมงเลยนะเมื่อกี้อ่ะนี่ปลากาย อู้ปลาข้าวไม่ใช่ปลากายปลาข้าว ปลาข้าวใหญ่พี่น้อง
โอ้ ข้าวใหญ่
ไม่ใช่ปลากายครับ ปลาข้าว แต่ไม่รู้เราจะได้ไหม
โอ้ย พูด ต้นไม้ไหมคุณ
โอ้โหตะมงมุดต้องเป็น
ต้นโซองนี่ เห็นบ่ได้ดอก
เห็นแบบรถไถมาคือ
เนี่ย
ครับเส้นกลางฝั่งนี้มันตกดึงมา
ข้างพี่มันสูงโพดเด้
ฮะถุงเอายังรัดได้ไหมเนี่ยดึงให้มันตึงนี่เดียวเส้นกลางเนี่ย ครับ
ว่าข้างพี่ก็ร้อยเลยเหรอ
มันบ่ไปขึ้นนั่นดอกดึงไว้ก่อนเพราะฝั่งนี้มันต่อ นี่ทำไมเลย
เอาร้อยเลยสิ
เอาร้อยเลยครับเพราะว่าฝั่งนี้มันลงไปถูกใหม่ มันลงไปตามเขื่อนมันจะขึ้นบ่ได้ เส้นนั้นน้ำพี่ต้นดึงขึ้นนั่นตึงนะพี่ต้น ครับดึงนะ มันหย่อนลงคักได้เนี่ยมันจมลงใต้น้ำเลย มันมีใหม่น้ำ ท่านประกล้าขึ้นแน่นอน ตูม
ทำนี่ป่ะ
ครับ เอามาร้อนดึงนะ
เอา
หวานว่ะพี่ทูนปลากายด้วยน่ะ
มองมาไม่ถึงเดี๋ยวนี่ มองมาไม่ถึงนี่เดี๋ยวนี่
มันคือมีหูแถมมีคนกลางเหรอจิวะ
นี่เด็ดเนี่ย
หูแล้ว
เออ
ตาคือหูจิวะ
แสดงว่ามีคนจับ
มีคนกลางด้วยอะไร
บ่หนัก
เนาะมันบ่หนาหูไว้ปานนี้ด้วยเนาะ
นั่นดิอะไรยึกยึก
โอ้ป่านี่คือหูเถอะ
เนาะ
เอ๊ะสองว่างน้อยเดียวมุนี่ไปขึ้นตามเขาได้ป่ะเนี่ย
ยากเลย
หูว่ะ
เออ ยังคักเลยได้เมื่อกี้นี่ บึ้มตรงนี้เลย มองมาไม่ถึง
มัน หูแต่สมองแค่จาก10 ปีเลยนั่นแหละป่าแถวบ้านเป็นอย่างนี้ พร้อมก็เงียบ ขาดแล้วครับผม
ตอนนี้ก็เวลาพอสมควรแล้วครับพี่น้อง ก็เห็นมันขึ้นมาอยู่ครับ แต่มันม้วนไม่โดนมองเรา เห็นพานสิงห์บอกว่ามองเรามันถี่เกิน ปลาตัวมันใหญ่กว่ามองครับ หัวมันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวรอรุ่นกันครับ ปลาหมายนี่ฉลาดมาก เราตากอยู่ในกลางนะครับ นี่มันมาขึ้นอยู่เลาะตอนี่ แสดงว่ามันเคยโดนครับ
ไม่อยู่อ่ะ
อะไรสิง
ไม่อยู่ครับโอ้คนออกเลยจีวะบุหูกันครับผม
ปลาอะไร ใหญ่คันนี้
ใหญ่ครับใหญ่ โอ้ ใหญ่
มันจะออกได้ปะนั่นนี้
จ้องยิ้มออกมึงตื่นนี่อย่างเดียวเลยนะ โอ้ป่าแม่ ลูกหูวันนี้ป่ะ โอ้มีสิพันมองนี่เด้เนี่ยเฮ็ดดีๆก่อน ลงมาครับ โอ้ต่อพี่ต้นน่าจะถูกโอ้ถูกกับต่อ
โอ้ น่าจะถูกอยู่เม็ด
ตามบ่
ตามไหม
ตามบ่ตามบ่ รุด
คนน่ะรู้นะ
เอาแล้วครับนี่ครับ โอ้
ตามไหม
เดี๋ยวพี่ต้นเดี๋ยวมันดึงลงไปใส่ต่ออู้ อู้ต่อ มันดึงใส่ต่อเลยครับ
ตามไหมไง ใช่ไหม
ครับเนี่ย
แล้วมันตามไหมไง
มันบ่ต่ำมันขาดเลยวะนี่เนี่ยมันขึ้น มันดึงใส่ต่อเลยครับ
เอาอีกแล้ว
ไม่อยู่แล้วครับ
เอา
เออมันขึ้นใส่ตรงต่อนี่เลย
โอ้หมดปัญญาแล้ว
ยัง
ไปใส่หรอก
มันเมียแล้วมันหายใจไม่ได้
แต่เราล็อกไว้แล้ว อยู่ในนี่ละ
นี่ละเห็นแล้ว นี่ยังใหญ่อะ
มันออกสายไม่ได้จื้อ
ขอจาก โอ้มึงนี่ต้นไม้
โอ้
มันล่าแล้วสวดเอาเด้อพี่ต้นสวดเอา
โห นี่ สิงน้ำพานเลยสิง
อยู่ครับอยู่
มาดูทั่ว
กอดเอาเด้อ
มาดู
โอ้ ก็ได้เดี๋ยวมันอยู่ไหมพี่ต้น
ไม่รู้จะน้ำผ่านอยู่ในนี่แหละ
อยู่ครับ
ยังชนอยู่ไหมน่ะ
พี่ต้นอย่ายกแรงเดี๋ยวมันหลุดสอด
อยู่สิง
เดี๋ยวอย่าว่าต้องยกเดี๋ยวผมจะสวดเอา โอ้ไปยากครับ หมุนมาครับเอามาข้างล่างครับ
เนี่ยปักหนึ่งนี่
มันเมื่อยแล้วมัน
เริ่มมีแล้ว
เริ่มเมื่อยแล้ว
นั่นดิวนนั่นดิ ฟังนี่ดิไอ้ตัวนี้ก็ใหญ่
เดี๋ยวรอรุ่นครับพี่น้อง
ไหนพี่ต้นอยู่ตรงไหนฮะ อยู่ระหว่างไหน
นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่
เอาละครับ
เอา
มาลุ้นกันครับ
ข้างนอก
หุ่นอยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง
ว้าวนี่นะ
ปีละ โอ้โหหัวหน้าโอ้
เอาแล้วครับ ไห
เห็นไหมเนาะ
นพานสิงห์ว่าอยู่ตรงไหน
นี่ครับ นี่ครับตึงๆอยู่นี่
อยู่นี่นี่น้ำพานอยู่นี่เอ้ย โอ้ย
โอ้ มาอีครับ
มาแล้วครับหนึ่งแม่ครับ ทำไงได้นี่ยกใส่เรือเลยนี่
ครับยกเสร็จมันหลอดตาได้ไหม
เดี๋ยวลองดูก่อนเอา แต่นี่
มาแล้วครับหนึ่งแม่
หนึ่งแม่มาแล้วครับ
เริ่มแล้วครับเริ่มเมื่อยแล้วมือให้มันถึกจน อาจจะเมื่อยแล้วมือกี่โลนี่
ตบปากพานสิงห์แล้ว
สำเร็จแล้วครับ
เอาแล้วได้เห็นหางแล้วครับหนึ่งหาง
สำเร็จแล้วครับ
โอ้ ยา เดี๋ยวปลดครับผม
ไม่หลอด โอ้หลอดดีนี่
อะไรนะสิง
ปลาครับ
มันอยู่นี่
แต้ม
นี่
ครับ
มันวิ่งชนเนี่ยเมื่อกี้นี่
ไม่มันขึ้นตอนนั้นเดียว
อ๋อ
อย่างใหญ่อะ ไอ้กินแต้มกันหัวนะ
โอ้โหเฮ้ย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 ทำดีทำดีทำดีสิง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  โอ้ไม่ใช่เท่ากันเลยนี่วะ
เท่ากัน
เท่ากันเลยเหรอเนาะ
ครับมัน
อีกหนึ่งแต้มครับผม
เห็นแล้วทุกใจอยู่เลย
เอ้ยอย่างงี้ค่อยเรียกได้ครับว่าสองแต้ม นะเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง
ปลาไก่น้อย
ตัวนั้นอยู่ไหมพูดเนี่ย
กระโดดตาม 10 โลเบิดสิบเลยต้น
สิงปลดได้ไหมนี่ ฮะ จะให้พานสิงปลดครับ
ไก่บ้วนใหญ่ตัวน้อย
เนาะ ว่าแต่ตัวนั้นใหญ่อยู่ตัวนี่ก็3-4 โล
แต่ว่าตัว
ไม่หลอดหมด
มาแล้วครับแต้มที่สองของเราครับผม ถือว่าเห็นก็มีกำลังใจแล้วครับโอ้โห
มา
ไปลุ้นกันต่อครับ
อยู่ดอก
พี่โดนดูข่าวมองโอ้โห
โอ้ โอ้โอ้
อยู่100%
อยู่ แบบนี้
นั่นพี่โดนดูนะ
เอาแล้วน้ำพานแล้ว ทีนี้เริ่มดูเป็นแล้วสิง
อากาศมันบ่ได้ แต่น้ำร้อนๆน่ะแป๊บเดียว
พี่โดนมา
โอ้น้ำพานเลยพี่น้อง เอ้ย
อากาศมันบ่ได้
เอาละ
มันลุ่นใส่กันครับ
แบบนี้มีเฮครับโอ้ยน้ำเดือด
โอ้ยพี่โทน
เอามือนึง
เป็นไง ยะ
กับเบิดแป๊บเดียวเบิด
โอ้โหพี่โทน
เอาแล้วดู
โอ้โหน้ำผ่านเลยพี่โทน
พี่น้องดูหางน้ำ นู่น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 ผมเห็นขาวๆแล้วบุ้ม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 เฮ้
รุ่นใส่กันครับ
ย โอ้ย
รุ่นใส่กันครับโอ
โอ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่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 กว่าเขาเลยสิง
โอ้ย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
สิง
ต้นระวัง
ใหญ่กว่าเขาเลยตัวนี้เฮ้ยโอ้
โอ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้โอ้ นี่บักใหญ่เลยพี่ต้นก่อนพี่ต้นเดี๋ยวยกขึ้นเรียกกันเร็ว
โอ้ เอายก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 
ใหญ่ครับ
เฮ้ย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 
โอ้ โอ้
เดี๋ยวไอเรือก็บังคับไม่ได้ เดี๋ยวเอาหางไป เป็นไงบัดนี้
โอ้ เปียกเบิดแล้วก่อน
สามตัวแล้วครับพี่น้อง
โอ้
โอ
โหตัวนี้ใหญ่ก้ว่าเขาเลยครับ
ใหญ่กว่าเขาเลยตัวนี้
หก
น่าจะ6 โลได้แล้ววะนี่ วันนะพี่น้องเอ้ย แม่
ไปลงแป๊บเดียว
สุดจัดสุดจัด
โอ้โหสามแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วเอาเดี๋ยวปลดกันครับผม
อากาศมันบ่ได้
แต่ว่าทั้งหลายกว่า
เดี๋ยวนั่งรอรุ่นยิกสักแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ยอมรับครับ ทางเขาจริงๆเลย สุดยอดครับ โอ้แต่มันครับ ชอบเลยผม มีจะบักซัมนี่เลยพี่น้อง
ส่งสงกรานต์มาหูจักเลย
ได้คือว่ามาเจอกันได้วะ
ที่เขากินเหล้าอยู่บ้านร้องเพลงปุ๊บ อันนี้ว่างบ่ได้ส่วนกับลงตะหมาด
นี่แหละ ทีมงานผัวดีเด่นแห่งชาตินี่ <laughs> โอ้ หาดีซัมนี่ได้กันไหนอีก
ยืนอยู่ฟังนู่น หาได้ที่ไหนอีก
<laughs>
ครับได้3ตัวกับประมาณ10โลเนี่ยครับ ตัว3-4โลเนี่ยครับ3ตัว
โอ้โห มีแม่ค้าถามหาปลาแล้วครับพี่น้อง
ครับครับผม
โทรมาหาพานสิงห์ครับ ถามว่าปลาได้จะกี่โลแล้วตอนนี้วะ โอ้โห
ครับเดี๋ยวลองตอนเย็นนะครับเช็คยอดให้เพราะว่าตอนนี้
<laughs>
<laughs> ฉลาดก็คนอีก
เสียงพานสิงห์บอกว่ามันฉลาดกว่าคนครับ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นจะเช็คให้อีกทีหนึ่งครับผม โอ้ฉลาดคักครับ
ตะโมงข้างหลังนี่มึงนำหางมัน
ไปยังล่ะมาดูดิ ก็ได้มาขึ้นแล้วยามคักแล้วบัดนี้
ตอนนี้เราก็เอามานอกน้ำแข็งไว้แล้วครับพี่น้อง3ตัวของเราครับ เต็มถังน้ำแข็งเปี้ยเลย อ่ะ เดี๋ยวรอกันเรื่อยๆครับ มันตีบุ้มตรงนี้นี่สิง
ครับ
อยู่ไหมน่ะ
เมื่อกี้มันอยู่ดิ วันนี้อยู่พี่โต้นี่
อยู่ไหม
อยู่ครับนี่โอ้โห
โอ
อยู่ครับอยู่ครับนี่ครับ
้ อันนี้เต็มที่4ของเราครับ ว้าวขาวจุนปูนเฮ้ยเป็นไงล่ะจาน เป็นไงล่ะจานโอ้ โอ้ย
ลุด
มันรอดมันรอดมันรอด
รอดมั้ง
เอ้ย
รอดพี่
เรียบร้อย เป็นไดแล้วคนเนาะ เฮ้ย
หลุนหลอด
รุ่นนี้ยังรอดอีกนะแม่เอ้ย
โอ้
อันนี้มันตาย20ป่ะ
ครับนี่20
20เนาะ ตอนนี้ยังรอดนะ
20
ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวเอาปลาไปส่งเขาก่อน แต่ว่ามองเราก็ยังไม่กู้นะครับ เอาไว้ไปกู้เช้าครับผม ก็คิดในใจว่าน่าจะมี ปลาวิ่งซูนมองเราบ้างครับ เพราะว่า เราใส่ไว้ ก็พอสมควรครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน ผลงานครับ สีหางคักๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปส่งเขาก่อนครับ สำหรับคลิปนี้คลิปการตากมองหาปลากายนะครับ ก็ ถือว่า หมานมากครับ สุดยอดต้องยอมรับฝีมือของตะโม่งแล้วก็พานสิงห์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมโทนสายเสียบแล้วก็ทีมงานนางรองพอดีทุกท่านนะครับ ก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ